ดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม ไม่ครับช่าง อี พี สี่ ผมไม่ได้มาสร้างบ้านนะครับ ผมจะมาตกแต่งบ้าน ผมยังไม่ได้ทุบทิ้งนะมาดูนะ นี่เข้ารูปนี้เลย นี่ แล้วผมก็จะส่งว่า พี่จะตกแต่งบ้านทำไม เพราะตอนนี้พี่ก็ตกแต่งแล้วนี่ ผมจะตกแต่งห้องชั้นใต้ดินอย่างใหม่ มา นี่ มาเราจะมาตกแต่งห้องชั้นใต้ดิน ให้มันยาวขึ้น นี่เราเปิดประตูนะ ใครไม่เห็นแน่นอน ประตูเนี่ยแน่นหนา นี่เราเคยเราเคยรีวิวแบบนี้ไปแล้ว เดี๋ยว อี พี ห้า เราจะมาสร้าง สร้างตรงนี้ขยายอีก อ่ะมันข้างอ๋อมันกระตุก หรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาคุยคุยกัน นี่ นี่ที่ผม เนี่ย ผมขออภัยด้วยนะครับที่ผมถอด นี่มาก่อนนี่ แล้วผมเนี่ยกดลงไปเหมือนเดิมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหมแค่นั้นเลย เฮ้ยผิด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  เฮ้ย กดผิดนะ ต้องกดตรงกลางนี่ดิ เพราะเราต้องระเบิดตรงกลาง ใช่ไหมวะหนึ่งสอง กดลึกหน่อยก็ได้ ต้องกินยาเราต้องกินกาแฟหน่อย ต้องกดสั่ง ปุ๊บห้องความสะอาดเอ้ยเหี้ย ไอ้ ละเมอแล้วกู อีไม่หาไม่ ไปเช็คหาย นี่ ฮะดูมันก็ดีขึ้นนะ นี่ โหคือมาส่งบมันเละจังวะ นี่ฮะ ห้องนี้เราตกแต่งด้วยไม้เออเออ <laughs> เราตกแต่งด้วยแค่นี้นะฮะ แค่นี้เราก็ต้องทุบทิ้งนิดนึง พื้นช่างแม่งนะ ตรงนี้เราจะไปทำเป็นห้อง นั่นเนี่ย มันเป็นสองบล็อกนี่ ไม่เป็นไรเราตกแต่งแค่นี้ก็ได้นะ นี่ นี่ โนไม่ใช่ไม่ไม่ ตรงนี้เราจะทำเป็นห้องลับ ลับยังไงหรือ ดีนะฮะสังเกตอะไรบางอย่าง ผมยังได้หยิบอะไรบางอย่างที่คุณเคย ก็คือ คืออะไรวะสัตว์ ไม่ ไม่ใช่เย็ดนะ มันคือคนละเย็ดฮะ ขอไปด้วยนะทุกคน ที่พูดทะลึ่งเกินไป เฮ้ย มาเราจะสร้างมันอะไรหรือ นี่จับตาดู ถอดถอดไอ้นี่รอเลยก็ได้นะ คนละถอดนะไม่ใช่ถอดนั่นนะ ถอดหูฟังใครใส่หูฟังถอดหูฟังด่วนๆจะทำให้ทุกคนหูแตกได้เลย เพราะ เสียงดังเกินไป ห้องนี้นะนี่ นี่ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เออนี่มันเกินในศาสตร์ ไม่จริงพอดีเกือบไปกู โอ้ย เด็ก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  นาแม่ พอดีเลยวะทีนี้เราสร้างเป็นห้อง ห้องพักกันเลย ห้องพักปกติตรงชั้นชั้นใต้ชั้นใต้ดิน ห้องพักทั่วไป นอนนอนร่วมรักกับคนอื่นๆได้นะ นี่ ห้องเป็นห้องเปล่าๆไฟก็ไม่มีสักดวง เดี๋ยวเราจะแถม ระเบิดให้หนึ่งก้อนนะ ไปขึ้นไปชั้นเอ้ย ห้องนี้ล่ะ ห้องลับเป็นไง นี่ลับจริงๆฮะลับโคตรลับอ่ะลับลับอ่ะหลับไปเลยอ่ะ นี่ห้องอันนี้จะกลายเป็นห้อง มันคือห้องปั๊มลูกอะ ห้องนี้คือห้องช่วยตัวเอง <laughs> ลึงนิดนึง มาไม่ต้อง อี พี หน้า อี พี ไม่ต้อง อี พี เหี้ยละ กระโดดขึ้นมาเลยมา ตรงนี้เราจะสร้างเป็น สร้างอะไรวะ อืม อืมไฟแช็ก อย่าแค่ ฮ่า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  อู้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  มึงเตรียมละกองไฟเลย กูจะหลอนเลยกู กูซ่าหลอนเลยกู นี่งั้นสร้างกูเฟิร์มฮะกูไปสองบล็อก ขุดไปสิบบล็อกฮะทุกคน แล้วก็ขุดตรงนี้อีก สามบล็อก แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็จุดไฟได้เลย แล้ววิธีการทำแบบนั้นก็คือ เอา บันไดแบบนี้มา แล้วก็จะแหลก นี่แล้วเราก็วาง ผมให้มันเผาบ้านตัวเองก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ลืมไป มันเคยลามบ้านกู มันเคยจะลามได้ไงมันเป็นพัด มันเป็นนี่นี่นะ ลืมไป นี่นะกองไฟ โอ้โหอย่างสวย อย่างเท่อย่างเท่อย่างคุด เก้าอี้สีฟันฮะ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นทีวี ใหญ่ขึ้น อืมใหญ่ก็ใหญ่ไปสัก ใหญ่ไป เออคลิปเปอร์ก็ได้เลย แล้วก็วาง นี่นะ ผมสงสัยอยู่ มันวางกระถางดอกไม้ได้หรือเปล่า เราใส่ หัวสตีฟเข้าไป ป้าไอ้สัตว์ วางกับตรงนี้กัน มันวางไม่ได้เสียดาย แล้วแต่ข้างล่างทำเป็นนี่กัน ผมไม่ได้อีกอี มันไม่มีรั้วไอ้เหี้ย นี่รั้วที่แผ่น เอ้ย ในนี้มืดตื้อ ไม่กลางคืนนี่หว่าหรือเปล่าวะเปิดดิ จะมีชั้นบนก่อน เออใช่ใช่ใช่ทุกคน มืดตื้อเลยดึกแล้วมั้ง เดี๋ยวดูนะเดี๋ยว ไม่มีเนื้อเดี๋ยว ไม่ได้ใส่เสื้อนะ ไปแล้วก็เข้านอนกันนะ เออ มี monster ชิบหายละชิบหายละ มันกูมี monster นี่ไงเปิดประตูด่วน รีบปิดไฟนะ เชี่ยชิบหายละ ไฟ ปิดแม่งเลย เชี่ย ชิบหายละสัตว์ลงชั้นใต้ดินเลย ลงชั้นล่างเลย นอน ไม่ได้ติดผนังอย่าบอกว่าติดอ่ะ ไม่ติดไม่ติดโอ้ย คือไม่รู้ได้ตัวเชี่ยอะไร หมอคลิปเปลอ อย่าบอกอีซี่บนนะ ดูดิ ทำไมถึงคือเรานอนไม่ได้ ปิดไฟสนิทเลยนะ เปิดไฟ จะเป็นเกียร์เทปก็กันแต่ก็หลงไม่ได้ เปิดตู้หาซีด ไหนดูดิ ไม่ส้นตีนนี่เอง อู้ ง่ายมดนี่วิธีการทำผมก็ทำอันนี้หน่อย อย่างเอ๋ยเหี้ย อีฮี อี ยังไม่ได้ซ่อนนะฮะ นี่ทุกคนมา เราเสกลุงไม่ได้เป็นนั่นไหน หนึ่งตัวอย่างเดียว ลุงหนวดเขาสองตัวเออลุงนี่ ลุง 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 ลุงโต เปิด shader มาดีกว่า shader ที่ไม่สวยเลยว่ะ ไม่ใช่ shader ที่นี่เว้ย นี่จะสวยขนาดไหน โอ้ ลุงใส่แว่นว่ะ โหประตูบ้านกูไม่ แปลกกว่าเดิมอีกเฮ้ยแม่มด แม่มดแม่งใครไม่เอา เองเนี่ยมาใส่วะ สวยที่เป่งเลย แต่ละอย่างกูแทบมองไม่รู้เรื่อง เอานาฬิกาก่อน เออนี่นาฬิกา กี่โมงกี่ยามมากก็ได้ลูก นี่ในบ้านกูต้องปิดติดแอร์เว้ย ติดแอร์ แอร์สัตว์ นี่บ้านกูติดแอร์ <laughs> นี่นะฮะ โอ้ เราก็มาจบคลิปแค่นี้นะฮะทุกคน บ๊ายบายนะฮะ ที่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา เพิ่มอาณาเขตเรา ทีนี้เราจะสร้างครั้งนี้เราจะมาสร้างบ้านให้ลุงเมเนเจอร์อยู่สองตัวฮะ แค่นี้นะฮะทุกคนจบละ